จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราให้ชายคนนี้ DURANT dunk ตลอดเกม เรามาดูกันนะครับผม Let's go กันในเกม nbalive นะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำภารกิจหนึ่งนะครับ ซึ่งผมตั้งขึ้นมาเองนะครับ ก็คือให้ DURANT dunk ตลอดเกมนะครับ ก็คือทำแต้มด้วย DURANT มาดูกันว่าเราจะได้กี่แต้มกันนะครับผม เฮ้ยเดี๋ยว dunk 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 ไม่ใช่สามแต่แต่เราจะไม่ให้คนอื่นทำแต้มนะ เราจะให้ DURANT คนเดียว มันอาจจะดูเสียเวลาไปนิดนึงนะ โอเค สองแต้มนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวนี้ครับ คือเราแค่ต้องแย่งบอลให้ DURANT แค่นั้นแหละ โอเคครับ DURANT คือคือผมต้อง dunk ตลอดเกมจริงเหรอวะ ผมนี่แบบ ผมแค่บอกว่าให้ DURANT dunk ตลอดเกม แต่ว่าคนอื่นนะชูตได้ปะวะ อะเออ แต่ว่าจะไม่นับ เชสโอ้โห เฮ้ย เมื่อกี้ พี่ฮอตเข้าไปเลยพี่ เอาเชียร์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 ไม่นับ ไม่นับครับ ไม่นับ DURANT ได้สองคะแนนอยู่ครับ โอเค เข้าไปดิ DURANT ต้อง dunk อย่างเดียวนะ สองลูกแล้วนะครับ DURANT นี่เลย ส่งพลาดครับ เฮ้ย ไปเร็ว ไปเร็ว DURANT DURANT ไปไหน DURANT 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 ใช่ป่าวะ ไม่ใช่ ดู ดู DURANT ไปไหนวะ อ๋อ ดูอยู่นู่น ดูแลนสามแต้มบ้างอะ ก็โหดอะ เออ เกือบ เออ <laughs> โอเคครับ ดังงี้เลยอ๋อ DURANT สามลูกแล้วครับผม dunk สามลูกแล้ว DURANT ไปเร็ว เชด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 โอ้ ไม่นับ ไม่นับ
Nope.
ให้ DURANT dunk ให้ถึงสิบลูกนะ ถ้าไม่ถึงสิบลูก ท่านผู้ชมเข้ามาตบหัวผมได้เลยนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ โอ้ได้อยู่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 เจอเจอเจอ อ่าสี่ลูกแล้วนะ ถ้าผมดังไม่ถึงสิบลูกนะ ท่านผู้ชมสามารถท้าให้ผมทำอะไรก็ได้นะ แบบลงโทษตัวเองอะ่ะ เออ อ่า โอเคครับ จะให้กินมะนงมะนาว <laughs> โอเคครับ ดูแลนดูแลน โอ้ยโอ้ยหลุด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 ดูแลนดูแลน ดูแลน ดูแลน ห้าโอ้โห ผมอ่ะเปลี่ยนเป็นสิบห้าลูกแล้วกัน สิบห้าลูกนะ โอเค โอ้จะสามแต้มเหรอ หก ดูแลนดูแลน อ่าเจ็ด โอเคครับ มาแล้วครับลูกนี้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 ดูแลนเอาไป ดูแลน เชี่ยดูแลนไม่เข้ามา โอ้ คือคือมันจะดังอย่างเดียวเลยเว้ย นะหมายถึงผมอะ เออกรรมการ เอาไงเอาไงสาวก อ่ะอ่ะอ่ะชุดบ้างครับ ลงว่ะ ภารกิจเราไม่นับคนอื่นนะครับตอนนี้ดูแลนชูได้หกลูกแล้วนะครับ มาดูกันว่าจะถึงสิบห้าลูกหรือไม่นะครับ โอ้โหลงดิ โอ้โอ้ใครออกวะ เข้าออกเว้ย ดูแลน แต่ detail ทำมาได้เหมือนนะท่านผู้ชม นี่เกมมือถือนะเว้ย ดูแลนดูแลน เข้าไปเลยเพื่อนโอ้ยเชี่ยส่งผิด อ่าเจ็ดโอเค อ๋อเจ็ดแล้วนะ แปดโอเคเคาน์เตอร์สามนะครับหนึ่งนาทีสามสิบสาม เวลาที่เหลือ ทันไหมท่านผู้ชม ผมว่าทันนะ เชี่ย อ่า โอ้ย <laughs> อ๋อไปเลย DURANT เอาไปเลย โอ้โห layup เฉย ได้ได้เจ็ดลูก ได้ เก้าโอเคครับ DURANT มาดีครับ ฟอร์มมาปะฟอร์มมาวะ What <laughs> ไม่ได้ดังว่ะ ดูแลดูแล้วไม่น่าใช่คนนะครับ โอ้ โหดเกิน
Nope.
โอเคครับ ไปก่อนครับ ไปเลยเพื่อน โล่งๆโจงๆ ไม่ลงไม่รู้ว่าไงแล้ว สิบเอ็ดแล้วครับผม quarter สุดท้าย หนึ่งนาทีสี่สิบห้า มันดูเหมือนไม่ยาก สิบเจ็ดลูกนะ ถ้าผมแพ้นะ เลี้ยงไอติมผมด้วยนะ โอเคครับ อ่า สิบเอ็ดแล้ว ไปเร็ว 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 ดูแลน ดูแลน รอดูแลนโอ้โห โอ้โห เสียดายว่ะ เสียดาย งานงอกเลยไงดูแลน ดูแลน เร็ว เออ สิบเอ็ดแล้วครับผม <laughs> โอเคครับ ไม่ทันอะยังไงก็ไม่ทันอะ สิบเอ็ดลูกนะเหลือหกลูกไม่ทันอะพูดก็ต้องเป็น อ่า สิบสอง สองวิอะท่านผู้ชม โอเคครับผม สรุปว่า สิบห้า ลูกที่ท้าไปไม่ลงนะครับ แล้วก็ท้าเพิ่มมาเป็น สิบเจ็ด สประมาทไปนิดนึง ไม่ลงนะครับผม ก็เป็นอันเสร็จสิ้นว่า อยากท้าให้ผมทำอะไรนะครับ อยากให้ผมแบบทำอะไร ก็ COMMENT มาได้เลยนะครับ อ่ะฮะ ก็บ๊ายบายนะสำหรับวันนี้ DURANT ทำแต้มได้เยอะพอสมควรนะ ไม่ไม่คาดคาดไม่ถึงว่าจะได้ได้ขนาดนี้นะ โอเค แล้วเจอกันครับผมในคลิปหน้า แล้ววันนี้บ๊ายบายครับผม แล้วเจอกัน